อ่าก็จะเลี้ยงขนาดนั้นแล้วก็โอ้ย
อีกเอวฉันนั้นมันอ่อนไม่เชื่อไปดูโกรธไหลย้อน
อ่า
แล้วจะอ่อนระทวยกันเรื่องบั้นเอวของพี่ยานั้นมันน่าจะชื่นชมมันว่องไวยิ่งกว่าลม ดูน่าชมเหลือประมาณแต่ดูดูมองนวลน้องนางทั้งสองดูไม่เบา
พอแล้ว
อืม
ความเซ็กซี่น่ายวนเยา
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
ครับ
เซ็กซี่พี่หนิมฉันพอโอเค แต่มีนางหนึ่ง หนึ่งนางหนึ่งยกแขนสูงขึ้นแล้ว ยกขาเข่าขึ้นอย่างนี้
ขอขอดูท่าอีกทีหนึ่งขอดูท่าอีกทีหนึ่งหนึ่ง
ห้าเอาเตรียมถ่ายรูปนะฮะห้า
หนึ่งสี่สามสอง
สี่สามไป
อ๋อ
ปวดท้องเหรอ ปวดท้อง
เหมือนเจ็บท้องกินมะขามตำมะขามมานะ
ส้มตำมา
ความเซ็กซี่น่ายวนเย้าน่าจับเข่าคุยกันอีกคนหนึ่งก็ผิวขาวอีกหนึ่งสาวก็ดูคมจะว่าไหมถ้าฉันจะชมขอดมนม
ว้าย
ผิดแล้วให้คิดใหม่ให้คิดใหม่
เอาไม่ได้เหรอไม่ได้
ดมนมไม่ได้ดมนมไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
จะว่าไหมถ้าฉันจะชมขอดอมดมสักหนึ่งวัน ให้ฉันเชยให้ชื่นชูขอฉันอยู่ขอถนอมเออขอถนอมแม่พกาหน้าเด็ดดอมให้ฉันหอมแม่นวลพันธ์ ลมลำเพยนวลเอ๋ยแม่นวลพันธ์ ลมลำเพยนวลเอ๋ยแม่นวลพันธ์ใบมะกอกดอกชบาใบมะกอกดอกชบารสสุวรรณพาแม่แพ้พาจัน ลมลำเพยนวลเอ๋ยแม่นวลพันธ์ ลมลำเพยนวลเอ๋ยแม่นวลพันธ์ใบมะกอกดอกชบาใบมะกอกดอกชบารสสุวรรณพาแม่แพ้พาจัน
ได้ยินผู้ชายเข้ามาชมแม้ในอารมณ์มันร้อนเร่ามาชมว่าฉันผิวขาวพอหน้ายาวจงฟังฉัน
อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่